สวัสดีทักทายครับพี่น้องนะครับ ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ผมมาสั่งไม้ยูคา สั่งไม้ยูคาเพื่อที่จะไปทำที่เลี้ยงอีปูอีหอยครับ ไปเฮ็ดเป็นโครงสร้างเป็นหลังคา เป็นหลังคาผ้าสแลนเอานะครับ หรือแล้วเดี๋ยวลองเบิ่งก่อนว่าสิเป็นผ้าสแลนหรือสิเอาสังกะสี ตอนนี้เฮามาสั่งไม้ยูคาเริ่มต้นไว้แล้วนะครับ เนี่ย ก็สั่งไว้หลายเติบอยู่นะครับ แล้วก็ผมได้สั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปูมาพร้อม สั่งเรียบร้อยไว้เบิดแล้วนะครับ อันนี้เฮามาสั่งเอาไม้ยูคาไปส่งที่สำนักงานรถแห่เฮานะครับผม
เอาบินไปนำรถมันน่ะ จำได้ที่เรา
นี่ครับ
มุงสแลนเด้อ
ครับ
จะได้หาสองครบเลย เจ้าอย่าไปขยายเด้อ คันขยายไม้เจ้าบ่พอเด้อนี่
เราไปซื้อใหม่
ยังมาซื้อใหม่เด้อ หรือที่เอาไปเพื่อขยาย ว่าเสาฝังเสา 2 เมตรกับฝัง 2 เมตรเด้อ
ครับ
ไว้แล้ว
กำลังขนไม้ขึ้นแล้วครับผม
ขยายออกพ่อเนี่ย
เฮ็ดทดสอบทดลองเฮ็ดเบิ่งก่อน
หน้าหลัง หน้าหลัง 3 เมตร ด้านหน้าห่างกัน 2 เมตร หน้าหลังห่างกัน 3 เมตร
ว่างั้นโควิดรอบแรกนั่นปลูกมัน ปลูกมันมานี่
เลี้ยงปลา เดี๋ยวนี้ปลารอบแรกปลาเขาจะเอาขึ้นมาให้ลูกน้องกินแล้วเดี๋ยวนี้
ปลูกมันมานี่ เอามันออก ถอนมัน บ่ได้ไปขาย บ่ได้ไปขาย ให้กินเอง
อยู่ว่าไงปลูกมัน
นั่นแหละครับ อยู่บ่องโดมรถแห่ผมนั่นแหละ บัดนี้ก็เลยเกรดดินออก ปลูกอินทผลัม แค่นึงอีกปลูกอินทผลัมแล้ว เอามาลงไว้แล้ว 12 ต้น ครับ ต้นใหญ่ เอามาลงไว้แล้ว บัดนี้สิลองเลี้ยงปูอีกเบิ่งก่อน เลี้ยงปูเลี้ยงหอย ครับ ตอนนี้เราเริ่มต้นจากการก้นหลุมแล้วครับ หลังจากที่เราไปสั่งไม้มา เราจะเอาเสาลงหลุม วันนี้เราจะทำโครงให้เสร็จนะครับผม จากสถาปนิก
สถาปนิก
สถาปนิก
ลินจา
ครับผม จากช่างผู้รับเหมา ครับผม ได้เบิ่งโครงการดู
เอาใส่กลาง
นี่เบิ่งใบสัญญาโครงการดูนี่ โอ้ย มันปีนหัว อันนี้คือแบบครับ แบบโครงการ 100 ล้านโควิดรอบสองครับผม
ไม้ของเรานี่สั่งมาจากที่สวีเดนนะฮะ
สวีเดน บ่แม่นไม้ธรรมดา
ไม่ใช่ครับ ไม้สั่งพิเศษครับ จากสวีเดนของเราเลย นี่ด้ามเสียมของเราสั่งมาจากยุโรป
มันสิลงหลุม
เริ่มขุดหลุมแล้วครับ ครับ ตั้งเสาเรียบร้อยครับ ตอนนี้เขากำลังขึ้นคานครับ สำหรับโรงเลี้ยงอีปูกับหอยครับ จากช่างสถาปนิก ช่างผู้รับเหมา ครับ ขึ้นเรียบร้อยครับผม คานที่สอง แต่ว่ามันคือเอียงเข้าข้างในเสาที่สอง
ตามใหม่ครับ
เอานั่นมาลองแซมเปิลมาดูหน่อย บากก็คือเก่าเลยเนาะ เอาบากคือเก่าบ่
เอาเนี่ยเสามันก่อนว่า
อันนี้ต้นชมพู่
เอาเนี่ย เอาต้องเอาความกว้างความพื้นดิ มันสิบาน เอาเนี่ยกับเสาแล้วก็บากใส่ได้ไหม
องค์บากครับ องค์บาก
โอ้ มือเด้อ
องค์บาก ไม่ใช้สลิง ไม่ใช้ตัวแสดงแทน
ปกติในภาพก็เป็นคน
ฟันใหม่มันบ่ไปเขาเลย แต่ว่าถือมือมันลอยบัดเดียว
บ่เข้าดอก มีของดีอยู่ มีของดีอยู่
บ่แม่นนิ้วดอก มันเบิดแขนเลย
แขนไปข้างนึง
นักร้องมือหนึ่ง
โอ้
นักร้องมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งไปใส่ขาด ขาด เป็นยังคือขาด
เฮ็ดมันครอบปู
เอา ส่ำนี้ก็พอแล้วเนี่ย
ไป แนวบันไดเด้อ
นักร้องมือหนึ่ง
แนวบันไดไว้เนี่ย
อันนี้กำลังสิขึ้นคานนี่ครับผม
ไปตัวครู ไปครูมันได้บันไดไหม เขาจะไม่ญาติครูข่อยจังไง
โอ้ย พี่ยังเสียบเลย โอ้ย ไก่ยังพุดแล้ว
เขาเขาค้ากันเลย เขาเขาค้ากลัวไอ้เนี่ยเขาขึ้นมาดิ
เนี่ยมันเอาอีก
แม่นบ่มีแนวเฮ็ดจับบันไดอ้ายก็ยังดี <laughs> ได้องค์บากแม่ อย่างน้อยกูสตาร์ทรถมันก็อย่างน้อยจับบันไดอ้ายก็ยังดี
ยก สตาร์ท อย่างน้อยกูสตาร์ทรถมันก็ยังดีสิ เอาใส่คอยจับบันไดให้เจ้านะสนะ
เอาเลยสนิทเนาะ เอามันดีบ่
เอามาอีกหน่อยนึง เออ
ตัดไม้น้อยมาล็อกเสานะ
ล็อกเสาไป ทะแยงอะ
สามเหลี่ยม
มีอยู่ดิล่ะ ไม้ยูคาหลายอยู่เนี่ย แต่ว่าที่ตอกเขาบ่หั่นล่ะ
ยากดีเด้
บ่ต้องเหลี่ยมยากเลย
เขามีหลายอยู่แล้ว หัวต้อมเด้อ
ขวัญลงไป
ข่อยเด้อ ดีๆเด้อ จับไปปั่นเด้อคอนเลย
ตอนนี้เราเริ่มมุงแล้วครับ มามุงสองชั้นนะครับผม
โอ้โหยาวยาวหลายผล เหลือหลายผลจังวะ
ต้องตัดรถแล้วจะ ว่านะ มือสั่นมือสั่น เงาเหรอเอามาสักว่าดู ไม่เด้อไม่เด้อ เงาเลยบ่ เอาเงาเลยอย่างสักว่ามาก่อน เอาคือละว่าก่อน มันเงานี่ยากเด้มันบ่ อย่างนี้ก่อนนะ ละเอาจากบ้านมาละ
ไหนไหนไหน มานี่มานี่ ขาบอิหยังมากินนี่บัดนี้ ครับพี่น้อง ใกล้แล้วแล้วครับ เหลือมุงสแลนนี่ก็แล้วแล้วครับ ก็รอ บ่อเป็นบ่อใส่ผ้า พลาสติกครับ สองบ่อ บ่อหนึ่งอีหอย นาบ่อหนึ่งอีกะปูนา ลองเฮ็ดเบิ่งไปจั่งซั้นล่ะครับผม นี่ครับ จากช่างสถาปนิกและสถาปกะ ผู้รับเหมา
สถาปนิกสถาปกะ
ครับ
ทีมงานผู้รับเหมา
ครับ
งานลอยครับงานลอย
ใกล้แล้วครับผม
ลอยอีหลี
ตัวนี้เป็นงานที่ดีไปทางเย็บปักด้วย
เย็บปักถักร้อย
มุงสแลนสองชั้นครับ
เย็บปักถักร้อย
พอได้บังแดด โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลยครับพี่น้อง เงาพระอาทิตย์กำลังจะตก
รอไปรอด ซุ่มนี่พุ่ง เอามีดกลัว
เอาคลิปมาให้แน่
ทิมบ่ เยี่ยมปักหักลอยครับ
บ่เอาเนี่ย ดึงมาแล้ว มุดใส่หัวมันเลยบ่
ก็เดี๋ยวขาดครับ
บ่
ไม่ มันทางหาขาดแล้วยังล้ม
มาตรฐาน
ขึ้นบันไดนี่อยู่นี่
มันยาวโพดเลย
เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิต เฮ็ดไปเฮ็ดมามันสิได้เลี้ยงอีปูบ่ล่ะ มันสิไปกางเต็นท์นอนในนั้นบ่
ไฟประดับไม่ใช่ไงก็เล่าสิ
<laughs>
เด็กเด็กเด็ก มันคือเด็กเอาแต่แล่นมืออย่าแอมอีก
ใกล้แล้วแล้วครับ ครับพี่น้องครับ เอาเป็นว่าเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับหม่องเลี้ยงนะครับ ปูเลี้ยงหอยเฮานะครับ ทำหลังคามุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอนะครับ เอาบ่อพลาสติก เอาอีปู เอาอีหอยมาลงครับ จะตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งครับผม ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะครับ เบิ่งแล้วกดซับสไครบ์ กดหัวใจให้กำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณและสวัสดีครับ